ตอนนี้ได้ฐานตัวหนังสือหมดแล้วครับ COF คอฟ พวกนี้ได้คำว่าฟรีนะครับ จะเป็นรวมกันเป็น coffee นะครับ ตัวหนังสืออยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ผมจะหลับละ โอ้โห ผมไม่เก็บห้องละ นี่อะไรเนี่ย ไม้ฉากไม้อะไร เอ้ย ต้องดู ต้องกลับมาเก็บห้อง ตกเก็บแล้วก็ดูสะอาดนะ ทั้งหัวโขนทั้งอะไร อยู่ประมาณ ดูตัวนี้ที่ฉีดเสร็จ ปากกาเมาส์ผม ตัวนี้อยู่ประมาณ 7 นิ้ว 7 นิ้ว ตัวหนังสือประมาณ 7 นิ้ว ความสูง 7 นิ้วหนา โอเค ประมาณ 7 นิ้วครับ ก็หนา หลายนิ้วอยู่ นิ้ว 2 นิ้ว โอเคครับ ก็เนี่ยครับ รับทำป้ายไฟด้วยนะครับ ร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรี รับทำป้ายไฟด้วยนะครับ อันนี้เป็นแก้วกาแฟ แก้วกาแฟ ที่ปั้นในคอมนะ แล้วก็ฉีดออกมา ทำตัวหนังสือฟอนต์สวยๆก็ได้ แต่ผมขี้เกียจ ยุ่งยากไง ก็เลยใช้ปากกาเมาส์เขียนสดๆเลย เป็นตัวหนังสือ freehand เลย ไม่ซีเรียสไม่เป็นทางการนะครับ ก็ทำให้ดูน่ารักน่ารัก เขียนสดไม่ได้ใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ใช้ฟอนต์ก็ได้ ผมขี้เกียจ หลายขบวนการอะไรเงี้ย ก็เลย ปั้นสดเลย ลากมือสดๆเลย <laughs> เป็น coffee โอเคครับ เราทำป้ายไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จออกมาทุกตัวหนังสือ คราวนี้ก็จะวางระบบไฟแล้วครับ ตัวหนังสืออันนี้อยู่ที่ 7 นิ้ว ตัวหนังสือความสูง 7 นิ้ว โอเคครับ ขอนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูงานกันครับ ผมไม่ไหวแล้ว เพราะ ฐานเรียบร้อย ทีนี้ก็สบายปล่อยเครื่องฉีดแล้ว ไปแล้วครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับ มาเก็บห้องอีกครับเนี่ย โอ้ย เนี่ยเก็บฝั่งนี้ โอ้โห เครื่องทำเส้นโหมไดความร้อน โอ้ ครับ ไปแล้ว อยู่สวนอาหารเก้าเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับ มีความสุขกันมากๆ ผมตาจะหลับแล้ว ขอบคุณพี่ๆคุมความประพฤติครับ ที่ดูแลอย่างดีครับ <laughs> มีความสุขได้บุญกันทุกคนเลยนะครับ ที่ความประพฤติครับ ไปแล้ว ก็ ตอนเช้า แบบว่าครอบครัวอยู่ด้วยกันก็มีอารมณ์ มีอะไรเงี้ย ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องไม่ฟังกันอะไร แต่หลานมานะโน้ตอิมขอโทษอะไรเงี้ย ได้ยินเสียงอ่อนเสียงหวานเราก็หลาน ทำตัวดีๆคนได้รักเยอะๆเนี่ย พอนี่เริ่มดื้ออีกแล้ว <laughs> ทำเป็นเด็กนะ แม่ว่าอย่าไปเล่นกับมันมากเดี๋ยว เด็กมันจะนี่ เราก็ ต้องคอยดูแลก็เป็นห่วงไม่ใช่ดุที่ว่าไป โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูตัวหนังสือนะครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปดูแล คนชราอีกครับบ้านพักคนชราไปแล้วฝันดีครับทุกคน ตาจะหลับแล้ว <laughs> คุมเครื่องกอไก่เอ้ยคุมเครื่องฐานฐานคุมแค่ฐานนะครับพอฐานดีอะไรก็ ราบรื่นครับ โอเคครับสวัสดีครับทุกคนอย่ามาดูคำว่าฟรีกันพรุ่งนี้มาดูคำว่าคอปได้รวมกันเป็นคอฟฟี่นะครับ ก็ นูนได้ระดับหนึ่งแล้วครับเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับทุกคน รหัสเก้าเหลือข้าวหอมลพบุรีครับเดินทางกันปลอดภัยเที่ยวกันปลอดภัยนะครับพรุ่งนี้ทำงานกันสู้ๆครับ